คลิปนี้จะมาเทรด Blitz Option ของ Exnova ผ่านทางแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็ใช้โปรแกรมแอปสุ่ม Pattern ครับ และก็แอปตารางการเดินเงินด้วยนะฮะ วันนี้ผมใช้ HBAR ครับ ซึ่งก็ไปเอาที่ 90 นะครับ เอากำไรต่อไม้ที่ 100 ครับ 8 ไม้ใช้ทุนอยู่ประมาณ 45,000 นะครับ ก็ถือว่า cover อยู่นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทรดขำๆสัก 10 win แล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะกดสุ่มเลยครับครับ เนี่ยกดสุ่มอย่างนี้นะครับ ง่ายๆครับ ไม้แรกกด put นะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นแบบกราฟเส้นเลยครับสำหรับเพื่อนมือใหม่เลยนะฮะ ไม่ต้องสนใจกราฟครับ สนใจ pattern ครับ ลง put ไม้หนึ่งที่ 115 นะครับ พิมพ์เข้าไปฮะ115 ครับ แล้วกด put ไปเลยครับปึ๊บนะฮะ อย่าลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ ได้ไหมได้ไหม เรียบร้อย 1 win แล้วนะครับ กดสุ่มต่อครับเป็นครับ แล้วก็กด call นะครับ แล้วเราก็ลงเหมือนเดิมครับ ไม้หนึ่งครับ 115 ครับ กด call ไปปึ๊บนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะเข้าไม้หนึ่งอีกไหมครับเป็นครับ 200ละแหมขำๆนะครับ ไปต่อครับเป็นครับ กด random ต่อนะฮะ คราวนี้ลง put ครับ เหมือนเดิมฮะ115นะครับ เนี่ยครับก็เทรดขำๆแค่นี้ก็พอครับเป็นครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะกำไรไหมรอบนี้น่าจะไปไม้2ครับเป็นครับไม่เป็นไรครับไม้2ครับ ลงที่247นะครับ ไม้2ลง call นะฮะตาม pattern ที่เขาสุ่มให้เราครับ247นะฮะพิมพ์ก่อนนะครับ แล้วก็ลง call ครับเป็นครับ เตรียมตัวฮะ โอเคนะฮะลุ้นครับได้ไหมได้ไหมได้ไหมเรียบร้อย3 win แล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อครับ กดสุ่มฮะลง put ครับ กลับไปไม้หนึ่งใหม่ครับ115นะครับ ก็แค่นี้เองครับเพื่อนง่ายๆโง่ๆนะครับ Simple and Stupid ครับ เทรดเก่งเท่าเด็กป .4 แต่มั่งมีเท่าเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อย4 win นะครับ กดสุ่มต่อคราวนี้กด call ครับครับโอเคนะครับ จัดไปครับครับ ตอนนี้ไปไกลสุดแค่2ไม้เองนะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะเป็นยังไงครับเป็นยังไง โอ้โห เข้าไม้หนึ่งรัวๆครับ5 win แล้วนะฮะ จัดไปครับกดสุ่มต่อนะครับ กด call ครับ115เหมือนเดิมนะครับ win ที่6ของเราครับครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ปึ๊บนะครับโอเคเป็นไงฮะ ไม่น่ารอดครับเป็นครับไม่เป็นไรครับเป็นไม้2ครับ ลง put นะฮะไม้2ครับ247ครับ นี่นะฮะก็ลง put ไปครับ กดแค่นี้เองครับเป็นครับ ถึงเป้ากำไรได้แล้วหยุดก็พอนะครับไม้3ครับเป็นครับ ลองดูฮะ3ลง put นะครับ แล้วเราก็ลงที่531นะฮะโอเคนะครับ ลองดูฮะลง put ครับเป็นไงฮะเป็นไงครับจบไหมจบไหมเรียบร้อยนะครับ6 win แล้วนะฮะ กด random ต่อกด put นะครับ กลับไปไม้หนึ่งใหม่ครับ115ครับเป็นครับ ตอนนี้ไปไกลสุดที่ไม้3นะครับ ลองดูนะครับ เป็นไงฮะเรียบร้อยครับกระแทกลงมาเฉยนะครับ7 win นะครับไปต่อครับปึ๊บกด call นะครับเหมือนเดิมฮะ115ครับ ตอนนี้ไปไกลสุดไม้3เองนะครับครับ เดี๋ยวลองดูครับเป็นไงครับ เป็นไงโอ้โห8 win แล้วครับ ไป win ที่9ครับกดสุ่มต่อครับลง put นะครับ เหมือนเดิมครับครับกด put ไปนะฮะ ลุ้นครับลุ้นครับโอ้โหไม้หนึ่งรัวๆไม้หนึ่งรัวๆเรียบร้อย win สุดท้ายครับยากเสมอไหมนะฮะลง put ครับ เตรียมตัวครับครับจัดไป เป็นไงฮะแหมรอบนี้น่าจะเสียนะครับเราต้องไปไม้2ครับครับเหมือนเดิมครับลง call นะครับคราวนี้นะฮะ แล้วก็ลงที่247นะครับจำได้แล้วเนาะ ลง call นะครับเปิบนะครับลองดูครับ ได้ไหมฮะได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ไปไม้3ครับครับ ลง call เหมือนเดิมครับคราวนี้ลงที่531นะฮะ ลง call ครับเป็นไงครับจบเลยหรือเปล่าจบเลยไหมจบเลยไหม โอ้โหยังไม่ได้ครับต้องไปไม้4นะฮะ1141ครับ call นะครับแหม win สุดท้ายยากเสมอจริงๆครับ ไม้4นะฮะ1141นะครับแล้วก็ลง call ครับเปิบนะครับ ได้ไหมน่าจะรอดน่าจะรอดเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับดูประวัติการเทรดครับ ผมเริ่มต้นเทรดตอนประมาณสัก นี่นะฮะก็เที่ยง30นะครับ ลากขึ้นมาครับกี่ win ครับนี่นะฮะก็10 win นะครับ เที่ยง35ครับ5ที 1,000 บาทถือว่าใช้ได้เลยหวังว่าเพื่อนจะทำกำไรเยอะๆจาก Exnova นะครับ